สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับไปสนาม New i Mobile Stadium เมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทีมกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ บรรยากาศหน้าสนามน่ารักมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่จะเห็นนะครับว่าคุณผู้ชายเป็นแฟนเมืองทองส่วนคุณผู้หญิงเป็นแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนน้องทั้งสองคนนี้นะครับก็เป็นชาวบุรีรัมย์ครับแต่ว่าตัดสินใจเลือกเชียร์ทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองครับ ทั้งคู่นั้นมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนเท่ากันพอดิบพอดีเลยละครับแต่ว่าประตูได้เสียของทีมบุรีรัมย์นั้นมากกว่านะครับก็เลยทำให้ทีมบุรีรัมย์อยู่อันดับหนึ่งของตารางส่วนกิเลนผยองนั้นอยู่อันดับที่สองของตารางครับ
สามแต้มพี่
แหม่เลกแรกผ่านไปเร็วมากๆเลยละครับก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นโคจรมาเจอกันในเลกที่สองอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว นี่คือบรรยากาศหน้าสนามของกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับก็ต้องบอกว่ามากันหนาตาเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชม
เออ
วันนี้นะครับ มีคนบอกว่า ชนะ จะตัด skinhead ผมเตรียมปัตเตอร์เลียนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาปัตเตอร์เลียนให้ดู ผมมีเตรียมไว้เรียบร้อย วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดกันที่ เราจะตัดกันที่สนามเลยนะฮะอ่าได้คนคนตัดเนี่ยอยู่นี่
นี่คนตัด นี่นี่คนตัด
แล้วก็ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปไกลก่อนความลับนะครับ เดี๋ยวพอตัดได้สักครึ่งหัวนะหลักฐานหมด
ก็เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆแหละครับว่าถ้าเกิดกิเลนผยองของเรานั้นสามารถบุกเอาชนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้นั้นจะมีการโกนศีรษะกันเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าทำให้การเชียร์ฟุตบอลนั้นสนุกเพิ่มมากขึ้นนะครับได้ลุ้นได้เชียร์กันมันๆไปอีกแบบ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักนะครับหลายครอบครัวนั้นเป็นเพื่อนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ แต่กล้องพี่น้อยเมืองทองทีวีของเราก็พยายามจะเก็บภาพบรรยากาศที่ดูน่ารักน่ารัก เนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นน้องๆเยาวชนนะครับที่เชียร์กิเลนผยองของเรา หรือบรรดาแฟนคลับของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทีมกิเลนผยองที่เป็นเพื่อนกันนะครับแต่ถึงเวลาการเชียร์บอลนะก็จะแยกฝั่งแต่พอบอลจบเราทั้งคู่ก็คือมิตรภาพกันนั่นเองครับ
เออ สู้ๆนะสู้ๆเออรักกันนะรักกัน
<laughs> นี่ก็มากันแบบปิกนิกเลยแล้วครับระหว่างรอเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นก็รับประทานอาหารกันก่อนแล้วครับเพราะว่าเตะกันค่อนข้างดึก สิบเก้านาฬิกาครับ
ไม่เครียดไม่เครียดใจเย็นเออยังไม่เตะยังไม่เตะ
นี่ก็มาเป็นแบบครอบครัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
ตากล้องของเราพยายามจะไปเก็บภาพแฟนคลับกิเลนผยองให้ได้ในทุกอริยาบถนะครับ
ขยับหน่อยขยับ โบกอยู่โบกอยู่โบกอยู่กลางหาย
<laughs> มีโบกไม้โบกมือให้กับกล้องเมืองทองทีวีของเราน่ารักกันเลยทีเดียวละครับ หลายครอบครัวนะครับก็เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ไอ้สาม
อย่างครอบครัวนี้ครับ
อ๋อ เออ อันนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
อำนาจเจริญครับผม
อำนาจเจริญ ทำไมเชียร์เมืองทองไม่เชียร์บุรีรัมย์
อ๋อ ครับครับไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบเมืองทองก็ พอ
อ๋อ
สุดๆครับ
อ๋อ
ถึงแม้ว่าตัวจะอยู่อุบลแต่ตัดสินใจเชียร์ทีมกิเลนผยองของเรานะครับ นี่ครับกองเชียร์บุรีรัมย์กับกองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ก็น่ารักกันเลยทีเดียวละครับ เป็นภาพที่หาดูได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่ามิตรภาพกำลังจะเกิดขึ้นครับระหว่างทั้งสองสโมสรครับ คุณต้าไพโลนะครับมีการบูมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกองเชียร์ของเราก่อนที่จะเข้าไปเชียร์นักเตะภายในสนาม New i-Mobile Stadium ครับ ก็ทำให้บรรยากาศของกองเชียร์กิเลนผยองของเราคึกคักเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าสนามกันแล้วนะครับ เราเกาะกลุ่มไว้นะครับพี่น้องครับ ดูแลกัน จะเมืองทองแต่ก็พี่น้องกันครับ
นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งแล้วครับเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเชียร์คนละสโมสร
หนึ่งสองสามเอ่อมิตรภาพยังอยู่ เออเรา
เนี่ยครับคู่รักนะครับ
สถาบันเดียวกันรักกัน
ถ่ายรูปกันก่อนที่จะเข้าไปเชียร์ทีมกิเลนผยองของเราภายในสนามครับ ก็ต้องขอบคุณกองเชียร์กิเลนผยองของเราด้วยนะครับที่เดินทางมาไกลเลยละครับจากกรุงเทพมหานครใช้เวลาร่วมๆห้าถึงหกชั่วโมงด้วยกันในการเดินทางมาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อมาเชียร์ทีมรักนะครับถ้าไม่ได้พวกคุณคอย
ยังไม่เห็นเลย
support นะครับผลการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าทุกกำลังใจทุกเสียงเชียร์ของพวกคุณนั้นมีค่าสำหรับนักเตะกิเลนผยองของเรามากๆเลยล่ะครับ เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเข้า ภายในสนาม New i-Mobile Stadium นะครับมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองของเรากันนะครับผู้รักษาประตูในเกมเมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเป็นกวินธรรมสัจจานันท์เซนเตอร์นะครับเป็นนาโอกิอาโอยามะยืนคู่กับคิมดองจินแบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กขวามีการเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งครับเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์มารับผิดชอบตรงตำแหน่ง แบ็กขวานะครับมิดฟิลด์ตรงกลางครับสารัชอยู่เย็นกับตันโก้ดัสกรทองเหลามาริโอยูรอฟสกี้อยู่กันครบครับ สามคนในแนวรุกนะครับกสิเดชเวทยาวงศ์ยังคงได้รับหน้าที่ต่อเนื่องครับ แล้วก็มีเคลตันซินวาและธีรศิลป์แดงดาเป็นสามประสานในแนวรุกครับ สุชาวนุชนุ่มและดัสกรทองเหลาจับมือกันก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นทั้งคู่ถือว่าเป็นกัปตันทีมที่รุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็ สนิทกันด้วยล่ะครับคุณผู้ชมเป็นบุรีรัมย์ได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับแต่ว่าโอกาส แรกเป็นของกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับเคตันซินวา <laughs> มีผู้เล่นบุรีรัมย์ประกบถึงสองคนผ่านไปได้ค่อนข้างจะลำบากแล้วก็เสียฟาวไปด้วย บุรีรัมย์เองเกือบจะได้ประตูขึ้นนำนะครับจากการเปิดเข้ามาของเดียโก้หลุยส์ซันโตสนะครับแล้วก็วอลเล่ด้วยขวาอีกครั้งหนึ่งของเดียโก้นะครับ แม่แนวรุกของทีมบุรีรัมย์เนี่ยน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้เล่นต่างชาติแต่กลายเป็นว่า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากการเทคตัวขึ้นโหม่งของมาริโอยูรอฟสกี้ครับลูกเปิดของธีรศิลป์แดงดาโอ้มาริโอนี่ทำประตูต่อเนื่องมาได้หลายต่อหลายเกมแล้วนะครับนัดก่อนหน้านี้เพิ่งจะซันโวสวยๆในเกมที่เปิดสนาม เอส ซี จี Stadium เอาชนะสระบุรีไปได้ และนัดนี้ครับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งธีรศิลป์ไม่มีใครประกบครับมีโอกาสได้วางบอลเน้นๆแนวรับของบุรีรัมย์เองก็มองไม่เห็นมาริโอยูรอฟสกี้ที่สอดขึ้นมาโหม่งนะครับ และท่าดีใจที่เป็นเอกลักษณ์ของมาริโอยูรอฟสกี้คือจะเปลี่ยนไปทุกสัปดาห์ครับ <laughs> เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดบุกมานำทีมบุรีรัมย์ไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ หลังจากนั้นบุรีรัมย์เองพยายามจะเอาประตูทวงคืนให้ได้ครับลูกจ่ายของสุชาวนุชนุ่มแล้วจักรพันธ์แก้วพรหมครับแหม ยิงด้วยขวาไปชนเสาเต็มๆและอีกครั้งหนึ่งของจักรพันธ์แก้วพรหมให้เดียโก้ครับกวินธรรมสัจจานันท์ยังคงโชว์ super save ปัดบอลออกหลังไปได้ เกมนี้ ค่อนข้างที่จะเดือดพอสมควรนะครับเพราะว่าถือเป็นการแย่งตำแหน่งจ่าฝูงกัน มีการประทะกันเล็กๆน้อยๆครับระหว่างเดียโก้กับดัสกรทองเหลานะครับ ผู้ตัดสินก็ควักใบเหลืองให้ทั้งคู่เพื่อระงับเหตุการณ์ก่อนครับ ผู้ตัดสินชื่ออาจารย์ภูมิรินทร์คำรื่นนะครับ ทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวครับเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ครับจักรพันธ์แก้วพรหม เบรกเกมบุกของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็ได้รับใบเหลืองไปก็ถือเป็นการเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี้ยจะมีอดีตนักเตะกิเลนผยองของเราอยู่สองรายครับจักรพันธ์แก้วพรหมกับนฤพลอารมณ์สมวะนะครับ แหมลูกยิงไกล ของเคลตันซินวานี่ครับเกือบให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำ สองศูนย์ นะครับน้ำหนักได้แต่ว่าหลุดกรอบไปนิดเดียวกสิเดชเวทยาวงศ์วันนี้ลงมาสร้างความแตกต่างได้เยอะพอสมควรครับเจ้าตัวได้เล่นบ่อยๆก็มีความมั่นใจนี่เรียกฟาวล์สุรีสุขะได้ด้วยล่ะครับ ช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับสุริยาสิงห์มุ้ยเติมเกมขึ้นมากสิเดชว่างครับเลี้ยงจี้เข้าไปจ่ายบอลง่ายๆให้กับเคลตันซินวาแล้วเจ้าตัวตัดสินใจยิงด้วยซ้ายครับแหม เพราะว่ามีกรวิทย์นะวิเศษมากดดันนะครับ ลูกยิงของเคลตันก็เลยไม่ตรงกรอบครับจบครึ่งเวลาแรกเป็นกิเลนผยองนำหนึ่งประตูต่อศูนย์และเกือบจะได้ลูกที่สองครับจากการยิงของมาริโอยูรอฟสกี้ครับเคลตันซินวาครับมองเห็นเพื่อนไหลไปให้กับมาริโอ ลูกตักของมาริโอเนี่ยเกือบจะย้อยเข้าประตูครับศิวรักษ์ยังดีชกออกหลังไปได้ แต่เกมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับกดดันทีมกิเลนผยองของเราจนได้ประตูตีเสมอสำเร็จครับนฤบดินทร์เปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็กระชากไปฝั่งขวาจ่ายบอลผ่านหน้ากรอบประตูธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ โชคร้ายครับสกัดบอลเข้าประตูตัวเองครับแหมแต่ถ้าเกิดหลุดธิติพันธ์มาก็ยังมีดีโก้รออยู่ดีแล้วครับ บุรีรัมย์ได้ประตูตีเสมอแล้วล่ะครับ กิเลนผยองอยู่นิ่งไม่ได้ต้องบุกเพื่อที่จะเอาประตูขึ้นนำให้ได้อีกครั้งหนึ่งแหมเคลตันซินวาวันนี้เล่นดีมากๆเลยล่ะครับขยันวิ่งเร็วจริงๆมาริโอยูรอฟสกี้ครับเปิดบอลมาเสาไกลเคลตันซินวาพยายามจะโหม่งย้อยๆให้ไปเข้าเสาสองนะครับตรงนั้นไม่มีผู้เล่นของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด รออยู่ด้วยล่ะครับ แหมมาเชน่าจ่ายบอลฉลับครับกลายเป็นว่าบอลไปเข้าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับธีราทรบุญมาทันจ่ายกลับมาตรงกลางและเป็นดีโก้หลุยส์ซานโตสนะครับยิงประตูให้ทีมบุรีรัมย์เจ้าบ้าน พลิกขึ้นมานำทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งครับ แหม บอลเป็นใจให้กับทีมเจ้าบ้านนะครับฉลับแล้วก็ไปเข้าทางธีราทรบุญมาทันครับ แล้วก็เกือบจะได้ประตูที่สามครับสำหรับทีมเจ้าบ้านยังดีกวินธรรมสัจจานันท์ตัดบอลออกมาได้เร็วครับแล้วก็เล่นเร็วทันทีครับดัสกรทองเหล่าให้กับธีรศิลป์ธีรศิลป์แหวกเล่นแนวรับของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้บอลทางฝั่งขวาครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์เติมขึ้นมาแล้วจ่ายเข้ากลางโอ้โหเคลตันซินวาครับมา ชาร์จจ่อๆโล่งๆให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดตามมาตีเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองประตูต่อสองครับนี่ครับมาจากกวินธรรมสัจจานันท์ดัสกรทองเหล่าแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาครับพลิกหลบกรวิทย์มาได้ครับแล้วมีธิติพันธ์พ่วงจันทร์เติมขึ้นมาทางฝั่งขวาครับเจ้าตัวแก้ตัวได้สำเร็จแล้วครับ จ่ายบอลได้สวยจริงๆให้กับเคลตันซินวา โอ้โห เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแหมยังใจสู้นะครับ เอาประตูตีเสมอจนได้ล่ะครับ จากเคลตันซินวาอีกแล้วล่ะครับคุณผู้ชม โอ้โห ถือว่าเป็นนักเตะต่างชาติคนหนึ่งนะครับ ที่มีบทบาทในแนวรุกของทีมกิเลนผยองของเราในฤดูกาล สองพันสิบห้า นี้ เจ้าตัวทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเลยล่ะครับ แล้วลูกประตูตีเสมอนี่มาในนาทีที่ แปดสิบหก ครับ ก่อนหมดเวลาเพียงแค่ สี่ นาที และยังมีโอกาสจะได้ประตูที่ สาม ครับ แหมแต่ยังดีครับสุริสุขะยังเบียดบังบอลไว้ได้ จบเกมการแข่งขันนะครับ บุรีรัมย์สอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดสอง ต้องลุ้นกันยาวๆแล้วครับสำหรับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบห้า นี้ครับ